มีใครกันบ้างนั้น เราไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
พี่ Nont คะอยากให้เล่าความผูกพันกับคุณแม่ให้ฟังหน่อยค่ะ
อยากให้เล่าความผูกพันกับแม่หน่อยก็ ตั้งแต่เล็กจนโตครับตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ก็ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรไม่ว่าจะก้าวย่างไปที่ไหนแล้วก็ทุกๆขั้นตอนของชีวิตเรามีผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดใช่
แล้วคุณแม่ล่ะคะ ความผูกพันกับน้องนนท์
ก็
โอ้วัน ใช่
เป็นความผูกพันไหมคือเราเคยชินที่จะอยู่ด้วยกันพอห่างกันแล้วมันเหงาเหงามันเซ็งเซ็งประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ วีรกรรมอะไรคะน้องนนท์ที่เราทำให้คุณแม่แบบเสียใจที่สุด
เยอะมากครับเยอะมากแล้วก็ คือเราก็หนึ่ง ด้วยความที่เรายังเด็ก หลายๆหลายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่ง ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทุกๆวันมันสามารถเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ครับสิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือพัฒนา ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต่อไปใช่
แล้วเราเองณวันนี้เราอยากจะทำอะไรให้คุณแม่ภูมิใจคะ
อยากทำอะไรคุณแม่ภูมิใจ จริงๆแล้วแม่ก็บอกเสมอว่าไม่ต้องแบบอะไรนะขอให้เป็นคนดีแม่บอก ขอให้เป็นคนดีใช่ก็ทุกวันนี้ก็จะพยายามครับเป็นคนดี ใช่
ในฐานะที่วันนี้ก็ใกล้จะไหว้ก็ใกล้ถึงวันแม่แล้วอยากจะให้คุณแม่เป็นตัวแทนแม่บอกถึงคุณลูกๆหน่อยค่ะว่าจะยังไงดีอะไรยังไงเนื่องในวันแม่
ครับ อ่า ถึงลูกๆมองกล้องเลยครับพี่มองกล้องเลยครับ
เนื่องในวันแม่
บอกถึงลูกๆบ๊ายบายก่อน
ก็รักแม่ให้มากๆค่ะเพราะแม่ก็เป็นมีแม่ก็มีฐานะเป็นลูกด้วยคนหนึ่ง
ใช่
แม่ก็ บอกรักแม่ทำปฏิบัติต่อแม่ ของแม่เหมือนที่อยากให้ลูกทำกับแม่ แล้วต่อไปลูกก็ต้องเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกัน ก็ต้องบอกกันอย่างนี้ค่ะทุกวันนี้ที่บอกลูกแม่ก็ดูแลยาย ก็บอกว่ายายก็คือแม่ของแม่แม่ก็ต้องดูแลส่วนลูกก็ต้องดูแลแม่ แค่นี้
อ้าว
แล้วน้องนนท์ล่ะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่คะณวันนี้
ก็ไม่รู้จะบอกอะไรก็รักมากคนคนนี้คือเขาไม่ได้เป็นกำลังใจแต่เขาคือใจของเราเลยไม่ว่า เราจะไปที่ไหนมีเขาตลอดแล้วก็ทุกวันนี้ยังดีใจที่ยังมีเขาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดครับ